สวัสดีครับ ผมบ๊วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นนักแสดงนะครับ มีงานแสดงหลายรายการนะครับ แล้วก็มีเป็นผู้จัดนะครับ แล้วก็เป็นกำลังมองเรียกว่าทิศทางในการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าโอกาสในการทำอาชีพ แล้วก็เวลามองเปลี่ยนแปลงในการทำอาชีพ ผมก็วิ่งวนหาว่าทำอะไร ผมมองว่า NLP เนี่ยน่าจะเป็นโครงสร้างหนึ่งที่ทำให้ผมค้นพบเป้าหมายว่าที่จะวิ่งไป เพราะเหมือนเราเป็นนักแสดงเราต้องการ มันแล้วไง <laughs> มันแล้วไงต่อ ผมก็เลยถามตัวเองว่าแล้วไงต่อ ก็เลยมองว่า NLP นี่แหละครับ น่าจะเป็นโครงสร้างหนึ่งที่ทำให้ผมเจอเป้าหมายในชีวิต โอเค แล้วผมก็กว่าจะมาเรียนได้เนี่ยสำหรับผมคือ ตอนนี้ผมมีงานทุกวันเลย แล้วก็เป็นไปได้ยากมากที่จะว่าง 6 วันเต็มนะครับฉะนั้นผมจัดการเวลาสูงมาก เพราะว่าผมลงทุนกับมันเยอะมาก แล้วก็การที่มาเรียนคอร์สนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ <laughs> ก็มีไปลงทะเบียน NLP ของที่อื่นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เรียนก็คือมันเหมือน เราเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นภาษาไทยน่าจะเข้าใจเราได้มากกว่า เข้าถึงตัวเราได้มากกว่าครับ ก็เลยมาเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็ โอเค สิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการโครงสร้าง เพราะผมเชื่อว่าชีวิตผมเนี่ยมันมีประสบการณ์ชีวิตที่มันเจ๋งอ่ะ มันสามารถแบ่งปันผู้คนได้ แต่เรายังไม่รู้โครงสร้างอธิบายโครงสร้างให้คนเข้าใจยังไงบ้าง อ๋อพอเราเห็นได้รับรู้โครงสร้างวันนี้ได้มาเรียนคือรู้สึกว่าเฮ้ย มันไปต่อได้อีกอ่ะ สิ่งที่ผมได้รู้มาทั้งหมดมันเหมือน มันเป็นชุดความรู้ที่มันไม่ได้ถูกลำดับมาวันการมาเรียน NLP คลาสเนี้ยผมได้ลำดับความคิดใหม่หมด แล้วผมก็ได้เห็นว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันเพิ่มอีกศักยภาพของเราไปได้อีก มันเจ๋งมากเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ ไม่ต้องเกี่ยวกับคนอื่น ไม่ต้องไปช่วยคนอื่นครับ ช่วยตัวเองก็เจ๋งมากแล้ว และที่สำคัญคือมันสามารถช่วยคนอื่นได้อีก มันสุดยอดมากเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเวนอนาคตและคลาสนี้ที่ผมเรียนคือ ผมเห็นเป้าหมายตัวเองชัดเจน มันสำคัญสำหรับผมมากนะครับ จริงๆแล้วผมพบแล้วความเป้าหมายผมมันไม่ต้องการเงินมหาศาลครับ ผมกล้ายอมรับว่าผมต้องการแค่เวลาอยู่กับลูก ต้องการมีความรักอันนั้นก็มันมีความสุขมากแล้วสำหรับผมครับ ขอบคุณครับ